สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พวกเราก็มาถึง Big Mountain ครั้งที่ 13 แล้วนะครับผม
มาเจอพี่วัวอีกครั้ง
บรรยากาศครับกลับมาเดิมๆเหมือนปีที่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ครับ แต่ก่อนกลายเป็นเวทีของ
ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ตอนนี้ครับเป็นพี่วัวนะครับผม ลองมาดูว่า
ส่วนเวทีระเบียบ
วันนี้พวกเราจะพาไปดูอะไรบ้างนะครับ ติดตามชมพวกเราได้นะครับผม โอเคไป
ทุกเวที
ดูกันเลย วันนี้พวกเราก็มาถึง Big Mountain ครั้งที่ 13 แล้วนะครับผม ครับผมก็ เราก็พามาดู
ร้านนี้แต่ว่าไข่กำลังแพง
ร้านข้าวไข่เจียวนะครับผมเจียวร้านแรกก็เป็นเจียวแซบเต็มจานนะครับผม ส่วนร้านที่สองก็ไข่ข้นนะครับล้นจานนะครับผม
มา
มาเป็นปีที่2แล้วค่ะ
อ๋อปีที่2โอ้ ครับ
เมนูเด็ดๆของเราจะแบบว่าเป็นไข่ข้นเริ่มต้นนะคะแล้วก็จะ add on พวกกากหมู
แล้วไอ้พิเศษสุดๆนี่เมนูไหนครับผม
จะเป็นกากหมูคั่วพริกเกลือค่ะ มันจะนัว
พริกเกลือ มีรูปไหมเนาะ
มีด้านข้างค่ะ
อ๋อโอ้
อันนี้เป็นไข่ข้นเบคอน
ครับ โอ้
อันนี้ก็เป็นราคานะครับ
ปีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะขายได้กี่จานครับเนี่ย คาดว่า อ๋อไม่เจ็บก็ดีใจแล้วเนาะพี่เนาะ พี่เป็นไงพี่ค่าเช่าแพงไหม ล็อกละ ประมาณกี่หลักพี่ เลขกี่หลักดีบอกได้ไหม อ๋อครับครับเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวมาอุดหนุนนะครับพี่ครับขอบคุณมากครับครับขายดีขายดีครับ
ครับครับ ก็มาดูร้านต่อไปนะครับผมก็มนรักไข่ห่อข้าวนะครับ
มนลักข้าว
ปูนาฟ้าใส
ขอบคุณมากโอ้น้องขอบคุณมากเลยน่ารักที่สุด
แล้วก็ร้านต่อไปนะครับคือไข่ทอดเทียมนะครับ อันนี้คือหอมไข่นะครับผมโอ้โห ร้านที่7 คือไข่เจียวม้าบินนะครับ
เอ้ยคุณต้องครับ อันนี้ น่ากินน่ากิน
โอเค
คุณต้องมาดู ไข่ทอดเทียม ไข่ทอดเทียมนี่ก็มัน
โอ้โห
ไม่ใช่ไข่แล้วเนี่ยมันกุ้งนะเนี่ย แต่นี่จานละเท่าไหร่ครับผม โอ้ น่ากินน่ากินน่ากินกุ้งตัวใหญ่ด้วยกุ้งแม่น้ำ
ครับผมขอบคุณครับขายดีครับ
ครับขายดีขายดีครับ โอ้แจ๋วแจ๋วมีไม่นานเลย
ก็ ร้านหอมไข่นะครับ
เอ๊ะทำไมมีแต่เอาเว้ยไข่เจียวม้าบิน
ร้านที่7นะครับไข่เจียวม้าบินนะครับลองมาดูไข่เจียวม้าบินนะครับมีซอสด้วยนะครับ
ไข่เจียวม้าบินมีซอสด้วยนะครับไข่เจียวม้าบิน อ๋อน้ำจิ้มสุกี้ปิ้งย่างพริกเกาหลี ตราม้าบิน อ๋อ อ๋อบริษัท ซอสตราม้าบิน
อ๋อร้านที่8คืออะไรนะครับ
ตะลุยเจียว อ๋อ เขา ประดิษฐ์เมนูได้สวยครับประดิษฐ์เมนูได้สวย
สวัสดีครับ ต่อไปก็มาด
คูรับ
ซุ้มอาหารทั่วไปนะครับผมอันนี้เป็นอาหารอะไรครับ
ไก่ทอดเกาหลีนะครับ ถูกใจคนรุ่นใหม่นะครับมีซอสเกาหลีเยิ้มๆน่าทาน อ๋อมีส่วนประกอบสะโพกน่องปีก คารากิ3 ชิ้น50ถ้าพร้อมข้าว60ใจนะ เอาแล้วเนื้อย่างโค
ร้านต่อไปนะครับผมเนื้อย่างโคขุนนะครับ
7 ไม้ร้อยครับคุณต้อง
ครับ
โอ้7 ไม้ร้อย ไม่แพงนะครับ7 ไม้ร้อย โอ้ไม้ใหญ่ใช้ได้เลย แม่ค้าก็สวยด้วย
อ๋อเนื้อย่างโคขุนนะครับ ร้านต่อไปนะครับคือคุณตาครับร้านใจแอนข้าวเกรียบระเบิดนะครับ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาระเบิดครับลูกชิ้นปลาระเบิด ครับลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับ
ร้านต่อไปนะครับหนังไก่กรอบ
หนังไก่กรอบฮีโร่นะครับ คุณต้องซูมเข้าไปให้ FC เราเห็นนะคุณต้อง ซูมเข้าไปครับ ถึงดังทั่วฟ้าเมืองไทย ไก่กรอบฮีโร่ ทั้งแพคเกจจิ้งทั้ง หน้าตาอาหารน่าทานมากครับ
ร้านหนังไก่กรอบฮีโร่นะครับผม ร้านต่อไปครับคุณต้าครับ
ร้าน
เจ๊
เจติ้งซาลาเปาครับติ้งติ้ง
อะไรครับ
เจติ้งซาลาเปาลูกละ20 บาท ขายราคาปกติเลยนะเนี่ย ขายไม่แพงราคาปกติ มีไส้อะไรบ้างครับพี่
มีไส้หมูสับหมูแดงค่ะไส้ครีมมันม่วงถั่วดำแล้วก็เห็ด
ครับครับผม หมูสับถั่วแดงครีมมันม่วงเห็ด ราชาฮอทดอก
อันนี้ก็คือร้านราชาฮอทดอกครับร้านต่อไปนะครับผมอ๋อ
ขีดละ 40 บาท
100 กรัม40 บาทนะครับหรือขีดละ40 บาทนั่นเอง
โอ้โห ไม้ใหญ่ไม้โตขายเป็นขีดนะครับไม่ได้ขายเป็นไม้ เจ้าต่อไปเสิร์ฟอีสานนะครับ
เสิร์ฟสารนะครับผมโอ้โหนี่ก็คืออะไรครับ
ข้าว โอ้
ส้มฝักนะครับ
ไส้กรอกอีสานหมูส้มปลาส้มฟัก ไส้กรอกอีสานสูตรวุ้นเส้น
อันนี้ครับคุณป้าครับหมูทอดสเตชันครับโอ้โห
หมูทอดสเตชันครับต้องครับ ขีดละ60 บาทข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ครับ ห่อละ10 บาท
จ้ะพี่เราขายเป็นกระสอบ
อ๋อกระสอบนะครับพี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับก็ขายเป็นกระสอบ ครับ
ร้านสุดท้ายนะครับก็คือ
เอาร้านสุดท้ายนะครับ
นะครับ
หนึ่งสตรีทฟู้ด โอ้โห อย่างนี้เขาขายยังไงครับพี่
ถ้าเป็นถ้วยนะคะก็ละ80
อ๋อถ้วยละ80ตัว120โอ้ใหญ่มากเลยครับ ครับพี่ขายดีนะครับ
หัวใจไอ้ชอบคิดว่าจะสาวฟังลำไอ้น้อสิมาช่วยดับหัวใจละมองลำทำ ตรง เย็นลมตองสายตาคอยมองมองคุมบ่มีเย็นลมตองสายตาคอยมอง
ตัดจบเยี่ยง่ายๆ
ครับผมวันนี้ก็ เราก็มาถึงงาน Big Mountain ครั้งที่ 13 นะครับ ที่สุด
สิ้นสุดกันไปแล้วนะครับสำหรับ Big Mountain ครั้งที่ 13 ขอบคุณที่ติดตามพวกเรา
ก็
แล้ว Big Mountain ครั้งที่ 4 จะมาเจอพวกเราอีกครั้งแน่นอนครับ
ปีหน้าเรามาเจอกันครับ 19-10 ธันวาคมปี 2567 ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับทีที2ล้อเที่ยวทั่วไทยด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุน เฮฮาชาบูกิล เป๊ปซี่ดีที่สุด ที่เอื้อเฟื้อบัตรเข้างาน Big Mountain ให้กับพวกเราทีมงานทีที2ล้อเที่ยวทั่วไทยนะครับ ขอบคุณจากหัวใจมากๆครับ ขอบคุณครับ